สกจนอชอนเนียเลวกวขนีิยนอยจอจ่ายเขียนยูได้เด้ปอนนอปอนัดคอยเดี้ยวนาน้ชิออนนี้ยังไลเรอไปเป็นนอเลยอ่ะจีกุนเนยตารอมืออ่ะเออวันเาจะรอจะเขาไปคอล้ แ้่ฉันไดไดแตน้อย,ยกูดตานอตูอมดด้มอดะแตขอบอกอนแะน้อย,ย,ลอยแล้วแตไปเจอนดาเลยลว้ก่อนนะ่ะไป่ตากูไปอ่ะหนูจีร้อิจีร้อนหนูจีร้อร่อนหนูยากแต่กูทักก,กันเนี่ยกูกากังอะ โู้ไปนอนเออจังเหี้ต้มเหล่านะฮะแล้วมอดเลย้ยเขยดจีเต่าเราโดนดัดเตี้ยนอเจะาโลกเออชิลอต้านานเอาชช่างเออแค่โหลยหลเออโอ้ยหลอเเป็นยเปี่ยนใช้เทียวจีเต่าเลยใช้เออช้ยีวันนึงกก็ภาษาจาเออเป็นยเหลืเป่าโอ้หลอฮอ Blobby, floppy, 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 Cô floppy, floppy, cơ Họ floppy, tớ floppy, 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 khó tiêu Cô phải nói chê, cô lò đi plong <imitation> plong <imitation> ô sao ô nhưng chẳng cơ cái nhiệt ta Hãy cô cho cá Ghiền mà cô ลัไปหนอเออมันหนอมายั้ไมาจบก็ลัวยากลัวอยู่ลัวนานหอเออลุย้าเทอเอลุ้าเหลาเอลุ่ตัวเสียไปเอลุยตัวขึ้นใช้กนเกอลอีเออมันหนอมาาได้จู้เลยตัวเนี้ยเขาจู้มาค่อยมันย่าหิ้งเูเออใช้่อเมาอนใช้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 เดือบีตัวตาย nó chỉ gì khờ tôi thể thể như thế này sau cái bể dục còn sò dục còn mông mông to nọ nói vậy cái gì nhiều con lúa tàu như nhỏ nê nó không ơi ôi cơ